อ่าครับผมกำภูนะครับภูตาสังกาศชื่อเล่นชื่อต่อครับ คือจริงๆอ่ะ คือผมอ่ะทำทำโปรเจกต์ที่จะทำบ้านมานี่เป็นปีแล้วนะครับตอนที่เริ่มทำเนี่ยตอนนั้นก็ ก็ไล่ดูว่าที่เชียงใหม่เนี่ยมีบริษัทไหนบ้างที่ ดูเข้ากับสไตล์เราแล้วก็ดูน่าเชื่อถือมีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นผมก็เลือกไว้ประมาณสองสามบริษัทนะครับแล้วก็ ระหว่างที่ที่ทำรายละเอียดของบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามตามคลิปของแต่ละบริษัทมาเรื่อยๆดูสไตล์ของแต่ละบริษัทมาเรื่อยๆว่า น่าจะมีที่ไหนที่ เราทำงานด้วยแล้วหนึ่งสบายใจนะครับมันมั่นใจได้แล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็คือว่า มีสไตล์ที่ไปกับกับเราได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบ้านที่ผมอยากได้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนจากบ้านที่คนอื่นอยากได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าเราได้ ทำกับคนที่คุยกันรู้เรื่องเนี่ยมันจะดีกว่าไม่งั้นเพราะผมเคยเคยทำงานกับช่างหลายคนแล้วแล้วมันคนละสไตล์กันแล้วมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ล่าสุดก่อนที่จะมาคุยกับ K-Home เนี่ยจริงๆแล้วผมเลือกไว้ จริงๆเลยเนี่ยมีสองที่ นะครับแต่ในที่สุดแล้วพอมาคุยกับ K-Home แล้วเนี่ย ก็คิดว่าอย่างที่บอกด้วยสไตล์ ด้วยการคุยกันแล้วรู้เรื่องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยู่กรุงเทพเนี่ยและบ้านที่สร้างที่เชียงใหม่ผมคงไม่ได้มีเวลาที่จะ บินมาดูกันบ่อยๆคือคืออย่างบ้านกรุงเทพเนี่ยผมสามารถเข้าไปดูได้ทุกวันเลยอะไรเงี้ยแต่อันนี้คงไม่ได้แบบนั้นเราก็ต้องเลือกบริษัทที่เรามั่นใจว่า เออ ไม่ใช่ว่าเรานานๆมาดูทีแล้วอ้าว บ้านผิดไม่ใช่แบบอย่างที่คุยกันไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมั่นใจกับ K-Home ครับ ผมว่าอันเนี้ยต้องมาคุยเองเลยนะครับเหมือนอย่างที่ผมทำเนี่ยคือจริงๆแล้วเหมือนกับเราเราต้องเราต้องไปคุยเองเลยกับกับทุกที่ที่เราเราเราอยากจะร่วมงานกับเขาอะฮะ แล้วพอคุยแล้วเนี่ยผมถึงผมคิดว่าเราถึงจะรู้ว่าที่เราเนี่ย ไปกันได้ไหมเพราะว่าบางทีเราเราดูจากผลงานเฉยๆเนี่ย มันแน่นอนแหละทุกที่ต้องเอาผลงานที่ที่ดีมาให้เราดูถูกไหมครับ อันที่มีปัญหาคงไม่ให้เราดูหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะผมว่าอันนั้นน่ะ พอมาคุยกันแล้วเนี่ยมันถึงจะได้ความมั่นใจว่า เออ เราน่าจะเลือกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งโดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกไปว่า ผมอยู่กรุงเทพมาตลอด เพราะฉะนั้นผมไม่รู้หรอกว่าเชียงใหม่อ่ะมันจะมี detail จุกจิกอะไรหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เราก็จะต้องได้คนในพื้นที่ที่เขา ค่อนข้างที่จะทำให้เรามั่นใจกับตรงนี้ได้ว่าเออบ้านที่เราจะสร้างเนี่ยมันสามารถออกมาได้อย่างที่เราตั้งใจนะครับ แล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรที่จะมากวนใจเรา ในระหว่างการก่อสร้าง หรือในที่สุดแล้วในบ้านหลังนี้สร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยจะต้องไม่มีปัญหาที่แบบจุกจิกตามมาในเวลาอันสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะผมเคยเจอปัญหาบ้านที่กรุงเทพเนี่ยผมเคยเจอ ช่างอ่ะผู้รับเหมาอ่ะ ทิ้งงานเปลี่ยนผู้รับเหมาไปสามเจ้า นะครับ แล้วก็มีการแบบว่ามีทริกกี้แบบประเภทแบบว่าจะขอเบิกเงินงวดนี้แล้วงวดนี้บอกว่าผมยกตัวอย่างนะ งวดนี้บอกว่าต้องเดินไฟก่อนผมถึงจะให้เบิก ปรากฏว่าเขาก็เดินเสร็จเรียบร้อยปั๊บแล้วก็ขอเบิกแล้วก็หายไปเลย ปรากฏว่าพอเรียกช่างเจ้าใหม่มาดูมีแต่ท่อนะครับที่เดินไว้อะฮะ ไม่มีสายไฟข้างในครับ คือผมต้องรื้อใหม่แล้วก็เดินไฟใหม่ในบ้านหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือคือก็ไม่อยากให้เจอปัญหาแบบนี้ก็เลยตอนเนี้ย ค่อนข้างจะมั่นใจว่าผมเลือก K-Home ด้วยคิดว่าจะ ไม่มีไม่เกิดปัญหาแบบเนี้ยกับผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับ